รู้จักแต่แค่กติกคนเดียวแต่ไม่สนิท confirm ครับ และเบิร์ดบอกแล้วเบิร์ดไม่เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเบิร์ดอยู่ข้างเราแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับเบิร์ดด้วยนะครับผม นะครับและเบิร์ดเนี่ยที่ยอมไม่ยอมออกมาออกสื่อหรือว่าออกมาให้การให้ให้เป็นประโยชน์อะไรสามปีที่ผ่านมาพอเบิร์ดบอกเบิร์ดยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ นะครับ เบิร์ดเจ็บปวดอยู่แล้วก็ยังรู้ตัวว่ายังไม่สามารถ ยอมเขาเรียกนะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นั่นเองครับผมสวัสดีครับนะครับบังแจ็ค มาจีบังแจ็คมา สวัสดีครับบังแจ็ค ฮัลโหล
<laughs> ว่าไง
สวัสดีได้อัปเดตข่าวบ้างยังครับบังแจ็ค
หวัดดี เอาไว้อัปเดตแล้ว
เป็นยังไงฟังแล้วเป็นไง รู้สึกยังไงกับเบิร์ดบ้าง
อ่ะก็ก็ดีใจนะว่าเขามา สนับสนุนแต่เรื่องที่การเขาออกมายืนยันเนี่ยแจ็คอะมีมีคลิปเสียงอะก็ประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
อ่า อืม
แต่สิ่งที่แปซาพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวแจ็คอาจจะ งานยุ่งไงงานเยอะเดี๋ยวแจ็คก็อาจจะตัดคลิปออกมา
อ่า
เดี๋ยวอาจจะอาจจะเปิดเผยให้เขารับรู้ว่าเบิร์ดอะคิดมาตั้งต้นอะคิดมายังไง
อ่า
เพราะว่าเคยเคยเปิดเผยแล้ว
อืม
ว่าคลิปแรกกับแจ็คก็ปล่อย คลิปที่สองอ่ะมีคนคลิปแรกกับแจ็คปล่อยสามปีที่แล้วแต่ว่ามีคนเอาคลิปนั้นอะไปตัดต่อ
อ่า
หรือเอาไปตีความแบบมั่วซั่วแจ็คก็ปล่อยคลิปที่สอง
อ๋อ อืม
ว่าเขาคิดยังไงเขาไม่ได้คิดแบบที่คนอื่นเขามองอยู่ เขารู้ตั้งแรกแล้วว่ามันยังไงก็เป็นไปไม่ได้เป็นโดนใบพัดเรือหรือว่าไปฉี่ท้ายเรืออะไรแบบนี้
อืม
เขาก็เดือดตั้งตอนนั้นแล้ว
อืม
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวมีมี อี พี ที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงให้ อี พี ที่สามเนี่ยเดี๋ยวค่อยลงให้
เออเออนั่นแหละก็ดีใจนะที่มันที่เบิร์ดออกมาบอกว่าเบิร์ดไม่รู้จักกับคนบนเรือเลยไอไอ
อืม
และคนชื่อเอ็กอะที่ออกมาบอกว่ารู้จักกับเบิร์ดเบิร์ดบอกแล้วว่าเบิร์ดบอกเบิร์ดรู้จักแค่วันเดียว
เอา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 ยังไงนี่ยังไง
เบิร์ด เออเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดให้สัมภาษณ์เบิร์ดบอกว่ากับคนที่ชื่อเอ็กซ์ที่มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์อะเบิร์ดบอกว่าเบิร์ดรู้จักแค่วันเดียว แต่กับเอ็กซ์ที่คนเอ็กซ์ออกมาพูดอะเหมือนรู้จักเหมือนสนิทกันมากเลยอะ
เอารู้จักแค่วันเดียว อ้าวทำไมถึงเขาออกมาให้แบบแบบเนี้ยออกมาสัมภาษณ์แบบเนี้ย
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะ
ไอ้แต่ละคนพี่อะแต่ละคนเนี่ยแจ็คงงเลยนะแป๊ะแจ็คงงนะว่าแต่ละคนเนี่ยพวกมึงออกมา
เออ
ให้ข้อมูลเนี่ย ข้อมูลพวกมึงสักตัวหนึ่งอะไม่มีใครข้อมูลตรงเลยอะ
ใช่ไงเหมือนมันไม่ได้คุยกันไงข้อมูลใครข้อมูลใครเอาตัวรอดของตัวเองไง
คือมันมันมาตั้งต้นแล้ว มาตั้งต้นจากตาเหลือกหรือผมสั้นหรือไอไอสิบวิอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
ไอคนที่มานั่งให้แบบให้สัมภาษณ์อะว่าต้องเกาะสิบวิไอคนที่ชอบกินหมากอะ
<laughs> อ๋อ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 เออเออเออ อีตลก
เออ
อีตลกยิ่ผายเลยอ้าวส่วนเรื่องโทรศัพท์อลิสตำรวจบอกว่าน่าจะตรวจสอบได้ภายในในสัปดาห์นี้นะ เพราะว่ายังตรวจสอบไม่เสร็จอลิสนะผมก็ว่าน่าจะน่าจะน่าจะอีกยาวเลยนะ เพราะว่ามีการไปอัดเสียงตำรวจด้วยนะ เธอได้รู้ป่ะบักแจ็ค
โอ้ยอันนี้ จริงๆแล้วว่าแป๊ะรู้อยู่แล้วแจ็คอะ ไม่ค่อยชอบพูดถึงเรื่องมันหรอกเพราะมันตอแหลไม่เนียนอะ
เออ
คือมันแบบมึงหาความความจริงให้ก่อนว่ามึงคุยกับกูแต่เมื่อไหร่เนี่ย
จริงๆ <laughs> แต่เขาบอกแล้วเขาบอกว่าเขาเขาบอกเขาไม่เขาไม่อยากให้ค่าเธอเขาบอกอย่างงี้
อ๋อ
บ่อยปล่อยมันปล่อยมันมันคนละเบอร์กระดูกคนละเบอร์
ใครจะให้ค่าใครกันแน่ๆเออมันมันไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดถึงเรื่องมันด้วยซ้ำแต่แค่อยากให้แบบ มองว่ามันน่ะคือแต่ละครั้งที่มันออกมามันทุกตัวที่ออกมาพูดเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ยยังเอาเอาจากเจ้าพ่อเลยนะตาเหลือกหรือไอคนชอบกินหมากอะที่สิบวีเนี่ยประเด็นเข้ามาเนี่ย
เออ
หรือกับไอคนที่มานั่งในรายการแล้วบอกว่ารู้จักกับคนนี้คนนู่นอะไรสนิทสนมเนี่ย หรือแต่ตัวไอตัวเนี้ยไอตัวตัวปลอมเนี่ย ไอหน้าตาหล่อแต่พอเจอตัวจริงตกใจหมดทุกคนทั้งประเทศอ่ะ เออ
เออเออเออ
มัน บ้านเอ่อตอนแรกบ้านอยู่ในนั้นทีนี้บ้านไม่อยู่ในนั้นแล้วบ้านเพื่อนอยู่ในนั้น
เออ
เอาครั้งที่สามก็ไปบ่อยไปบ่อย แล้ว
เออ
เสือกไปถ่ายก่อน แล้ว พอมาคุยกับกูไปถ่ายอะไรมันงงอ่ะ
โง่มันมันมันพูดแล้ววกไปวนมาคนตอแหลไงคนโกหกไง
เออ คือมันแบบไม่รู้ว่าเล่นยาเผ็ดตัวเปล่าว่ารอบเนี้ย
ที่ ตลกมัน
คือ คือประประเด็นประเด็นหลักเนี่ยประเด็นหลักของมันเนี่ยคือคือประเด็นหลักก็ มันบอกว่า มันน่ะคุยไปเรียบร้อยแล้วแต่พอถามทางพี่พี่ DSI อ่ะเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ พูดอะไรแล้วยังเขายังไม่ได้ให้ข้อมูลว่าจะมารับมือถืออะไรเมื่อไหร่วันจันทร์แต่เขาอะ ปล่อยข่าวนี้แบบนี้ได้ไงว่าจะให้มารับเงินมือถือวันจันทร์เขาบอกว่าเขายังไม่ได้เรียกตัวมาเลย
อ๋อมีคนปล่อยข่าวออกมา
มันนะเป็นคนปล่อยคลิปเสียงแล้วโพสต์หน้าเฟซ
มาเป็นคนปล่อยเอง อ๋อ
ว่าจะวันจันทร์น่ะแต่ เสือกอาบน้ำตีห้าวันอาทิตย์จะไปรับเอานะวันวันอาทิตย์นี่ว่ามึงไม่ใช่วันจันทร์
อ่า
อ่าจะวันอาทิตย์ไป DSI ไปนอนหน้าหน้าประตูเขาเหรอหรือไง
หน้าหน้า หน้าหน้า DSI จะไปนอนหน้า DSI เออจะไปรอรับ
เออ จะไปรอรับวันอาทิตย์ตีห้าอาบน้ำว่าจะไป
เออ
แล้วสองวันก่อนปล่อยคลิปอะไรของมันอะที่อัด DSI เนี่ยว่าเขาโทรมาแล้วยืนยันมาแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ยืนยันอะไรมาเขายังไม่ได้รับรองอะไรมา
อ่า
ยังตรวจไม่เสร็จด้วยซ้ำยังไม่ได้เรียกตัวมันอ่ะเรียกแต่แค่เบิร์ดมาคนเดียว
อืม
ก็คือก่อนที่เขาจะเอาไปก่อนที่เขาจะเอามือถือไปให้มันเนี่ย เขาต้องเอาไปให้พี่ยักษ์ก็เป็นหัวหน้าคคดี ต้องให้พี่ยักษ์อะเป็นคนรับรอง ต้องให้พี่ยักษ์เป็นคน อนุมัติอะไรต่างๆนานา
อืม
ไอเอ่อคนที่พี่พี่พี่อ่ะ DSI ตัวเล็กอะเขาจะไปโทรหามันได้ไง
อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวมันจะโดนโดนอีกดำมันมันจะโดนอีกอ่ะ
มันโดนเยอะ เชื่อเลย เชื่อกูเลย เชื่อดิกูดีแจ็คมันโดนเยอะ
อืม
แล้วก็มันสืบไปอัดเสียงเอ่อตอนที่ตำรวจโทรหามันนี่ดูความสารแนของมันนี่ ความความทำเป็นเหมือนรู้มากอ่ะ
คือเขาบอกว่าเขายังหาตัวไม่ได้เลยนะว่าใครเป็นคนคุยกับมันอ่ะเขาต้องหาตัวก่อนว่า
เออเออเออหรือมันอ้างหรือเปล่าว่าเป็นตำรวจ
ในสำนักงานอ่ะใครเป็นคุย แต่ถ้ามันแอบอ้างอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะโดน
อืม โดน ว่ามันเป็นคนแบบไม่ค่อยมีสมองเข้าใจปะ
ไม่รู้อ่ะคืออาจจะกินข้าวเยอะเกิน คือคืออันนี้เดือนอดศีลของแจ็คไงแจ็คกินข้าวน้อย
เข้าใจ อื
กินข้าวตอนเช้ากินข้าวนอนเดี๋ยว
ม เออ
จะกินอีกทีหนึ่งก็ตอนเย็นนู่น
เออ
สมองมันก็จะทำงานไวกว่าไง
อ่า
เปรียบเทียบกับคนที่จะกินข้าวแบบมั่วซั่วกินไปเรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะมีแต่มีแต่สมองเบลอน้ำหนักขึ้น
เออเนี่ยแต่วันนี้เรื่องเบิร์ดก็โอเคก็ confirm แล้วว่าไม่รู้จักกับคนบนเรือ รู้จักกับกติกคนเดียวแต่ว่าไม่สนิทด้วย
เออ
อันนี้ อันนี้พูดแล้วก็แบบ สะใจเหลือเกินกับคำพูดแบบนี้ของคุณเบิร์ดนะชอบชอบชอบ มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมบังแจ็ค
ก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะลงหน้า story ของ TikTok ว่าจะไป อ่าให้สัมภาษณ์ อ่าเคลียร์ชัดๆ แต่ก็จะเปิดประเด็นข้อมูลสำคัญที่แจ็คเปิดไว้หน้า TikTok ตัวเองอ่ะ คนที่อยู่ในสื่อเนี่ย
อืม
โทรมาหาแตงโมเนี่ย แล้วตอนตอนแจ็คก็ไปคุยกับเขาตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
คือมันแบบ ยังไงอ่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเขาโทรจริงหรือไม่จริงหรือว่าอะไรเป็นยังไงเขาจะยอมรับไหม แต่ว่า เราก็ใช้ฝีมือตัวเองอ่ะก็ไปคุยมันก็ยอมรับตรงๆอ่ะเพราะมันไม่อยากจะเปิดตัวไง
อ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นนักข่าวที่ไม่มีใครรู้จักว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรยังไงแต่เราสืบมาหมดแล้ว
เอาเหรอมันเป็นนักข่าวช่องหรือเป็นนักข่าวเอ่ออิสระ
มันเป็นนักข่าว อันนี้ไม่ confirm นะ
มีสังกัดช่องไหม
ไม่ confirm นะ ไม่แน่ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นนักข่าวช่องสาม
โอ้โหโอเคเข้าใจละอืม่
อืมแต ว่าเป็นนักข่าวอิสระที่เป็นนักข่าวก็คือ ไม่ใช่เจ้าพ่อนักข่าวนะ แต่
เข้าใจ
ไม่ใช่เจ้าพ่อสื่อนะ เจ้าพ่อสื่อเนี่ย ก็พี่ใหญ่เราอีกคนนึงอ่ะเขาทำหน้าที่อยู่ แต่ไอคนเนี้ย เล็กลงมาหน่อย ไอคนนี้ก็จะเป็นเจ้าพ่อของนักข่าวที่จะไปค่อยตามถ่ายข่าวหรือทำข่าวแต่ละพื้นที่เนี่ย คนเนี้ยก็จะคอยส่งข่าวไปให้
อ๋อ
แต่ใครจะขัดใจคนนี้นะ มันก็จะอาละวาดมันจะออกลักษณะแบบนักเลงนักเลงหน่อย
อ๋อแต่อารมณ์เหมือนมันอยากเป็นหัวหน้าข่าวอยากเป็นแบบเข้าใจเข้าใจเข้าใจเคยเคยเคยรู้
อ่า
อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยส่งให้
ได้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 
แต่แต่น่าจะรู้จัก
เออเออต้อง
น่าจะรู้จัก แต่ว่ามันเป็นคนที่สนิททุกฝ่ายเลยอ่ะ
ต้องเห็น เขาน่าจะรู้จักคนเยอะมั้งเพราะทำอยู่ช่องใหญ่ขนาดนั้นนะถูกป่ะแจ็ค
ไม่อ่ะมันอ่ะส่วนตัวมันอ่ะ พี่ชายมันเป็นตำรวจยศสูงด้วย
อ๋อ
แล้วมันเป็นคนที่สนิทกับตำรวจ แล้วมันเป็นคนที่ สนิททุกฝ่ายอ่ะ เอาเอาง่ายๆอ่ะ
อืม
แต่ละคนที่เราสงสัยอยู่ หรือบางคนที่จะไม่ทำไม่ทำข่าวคดีแตงโมเลยเนี่ย หรือมีบางคนที่จะอ้างว่าเป็นพยานและทำไม่ได้เลยเนี่ย สนิททุกฝ่ายอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เข้าใจละใช่แต่เราก็สงสัยแหละว่าทำไมช่องช่องดังกล่าวที่พูดเมื่อกี้ทำไมถึงทำข่าวโมน้อยมาก หรือแทบจะไม่มาเลยมีวันที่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 ทาง DSI อ่าไปตรวจสอบไปสแกนน้ำอ่าใช้สแกนแม่น้ำอะไรเงี้ยครั้นั้นไปพี่ทางบ้านพระอาทิตย์ยังรู้สึกว่าอุ้ย
อืม
ช่องนั้นมาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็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 สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงมาอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะเขาให้เขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคดีโมค่อนข้างน้อยเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ผิดก็เรื่องของเขาอืม
อืม ก็ก็ใช่ไง
เรื่องของเขาน่าแปลกเฉย
โอ้ย มันมันมี มันมีมีมีฝีมืออ่ะมันมีข้อมูลของมันอ่ะมันมีเยอะ
อ๋อ
แต่
อ๋อ
แต่เล่าที่เดียวอ่ะ <coughs> ไม่ค่อยหมดหรอก
เออประมาณ
อะไรนะ
บางแจมีคนถามว่าอะไรนะน้ำหมากนั่นคือใคร <laughs> น้ำหมากสิบวิคือใคร
ไอ้ ไอ้น้ำหมักสิบวิคนที่ปากไม่ไม่ตรงอ่ะ ไม่ใช่ตาเหลือกนะคนที่นั่งข้างๆตาเหลือกอ่ะ
ที่ชอบไลฟ์กับอ๋ออ๋อนึกออกละโอเค โอเค
นึกออกไหม
อ่านึกออกละ
นำนำหน้าตัวพีแล้วกัน คือ คือ TikTok แจ็คอะตอนแจ็คไลฟ์เนี่ยแป๊ะก็รู้อยู่แล้วแจ็คก็ซัดตรงๆอะไม่ไม่เก็บไม่ไม่ปิดชื่อใครทั้งนั้นอะ
ถูกใช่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 
เออแต่ถ้ามาจะมาไลฟ์กับแป๊ะเนี่ยแจ็คก็ต้องแบบ ต้องไว้หน้าแป๊ะก่อนเดี๋ยวจะติดคุกอีกรอบนึงไม่เอาเสียเวลา
<laughs> แจ็คอยู่กับตัวเอง เออเข้าใจเข้าใจใครอยากรู้ว่าติดตามบังแจ็คได้เลยนะครับผมว่าน้ำหมาก
แล้ว
สิบวิคือใครนะครับผมรอติดตาม
เออ
เออ
พูดพูดหน้าไลฟ์แป๊ะเนี่ยเดี๋ยวแป๊ะก็จะเข้าคุกไปด้วยทีเนี้ยไม่มีใครส่งเข้าให้เนี่ย
แจ็ค <laughs> ฉันคิดถึงเธอนะเธอไม่ยอมส่งรูปโมให้ฉันบ้างเลยอ่ะส่งไปรูปเดียวเอง
ส่งไปให้แต่ว่าส่งไปให้แบบลงแบบทีละนิดทีละหน่อยไอจีมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเฟซอะเพจอะ เพจอาจจะลงรัวๆได้
เออ โอเค
แต่ว่าให้ให้เขาทำเรื่องเรื่องเครื่องก่อนอาจจะให้ตอนเวลาเครื่องกลับมาเนี่ย อาจจะให้คุณหมอเนี่ย เอาเครื่องอะเก็บไว้ที่เขาเลยไม่ต้องส่งกลับมาให้แจ็ค
อ๋อเอาไว้ที่นี่
แล้วก็ให้อ่าแล้วก็ค่อยส่งรูปไปหาแปะหรือจะเอาไปลุงก็มันจะง่ายกว่า
ได้ ได้เข้าใจครับเข้าใจอืม
แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะเครื่องน้องโมเนี่ย มันจริงหรือไม่จริงยังไงก็ไม่เป็นไรข้อมูลก็อยู่ในนั้นหมดแล้วก็มอบให้เบิร์ดเก็บไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อจริงๆแล้วเราไม่ได้สนใจหรอกว่าโทรศัพท์เป็นของใครแต่ขอให้ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงแล้วก็เป็นข้อมูล
อืม
ของแตงโมและที่เป็นประโยชน์ต่อข้อมูลไอ้ต่อต่อคดีเนาะอืม
คือตามกฎหมายอะแจ็คเป็นเจ้าของเครื่องแล้วไง
อ่าถูกต้องเข้าใจ
แล้วแจ็คก็มีสิทธิ์ที่จะจะอยากจะมอบให้ใครหรือว่าอยากจะให้ใครต่อ
บังแจ็คไม่ได้ปิดไอจีแป๊ถามบังแจ็คไว้นานแล้วเรื่องไอจีที่แป๊เคยสงสัยแจ็คอะอันนี้คนก็ถามว่าบังแจ็คปิดปิดไอจีแตงโมเหรอไม่ได้ทำ
โอ้ ตำรวจไซเบอร์ฝีมือตำรวจไซเบอร์นั่นแหละปิดทั้งเพจแตงโม
ตำรวจทำตำรวจทำ
ผู้ติดตามที่ล้านสี่กว่าไอจีแตงโมไอจีเมลหรือไอจีหรือว่าโซเชียลมีเดียของแตงโมเนี่ย
เป็นล้านอ่ะ เออ ทุกอย่างเลย
แล้วก็คลับเฮาส์ของแตงโมเนี่ยตำรวจไซเบอร์ปิดหมด
อ๋อเพราะว่าทีแรกแป๊ก็โทษบังแจ็คเพราะว่าแป๊ขอโทษแจ็คไปแล้วบังแจ็คไปแล้วว่าก่อนอันนี้แป๊ก็คิดว่าแจ็คเป็นคนทำเออแต่จริงๆไม่ใช่ต้องเป็นตำรวจไซเบอร์นะ
อืม อ่า ทำไม ยิ่งใช้ไอจีแตงโมก็ยิ่งแพร่ข้อมูลได้เยอะ
ได้เยอะกว่าเพราะคนตามเยอะกว่าถูกไหมนะเนาะเนาะอืม
จะปิดทำไม เออ จะไปปิดไปเพื่อ เราต้องเอาไปใช้เป็นประโยชน์ไง
มาใช่ไง
ถูกไหมล่ะ
เออก็จริง
เออจะปิดไปเพื่อ สมมติตอนนั้นมีไอจีหลักของแตงโมเนี่ย
เออ
แต่ไอจีหลักแตงโมเนี่ย น่าจะ ไอผมสั้นอะฝีมือผมสั้นเอาไปให้การล็อกอินเขาไป
อ๋อ
อืม แต่ข้อมูลบางส่วนของไอผมสั้นหรือว่า iPad เนี่ย เมื่อกี้ที่เข้าไปค้นอะในข้อมูลอะของแตงโมเนี่ยเจอก็ส่งให้อาจารย์ปานเทพเป็นคนเปิด
อืม
เพราะว่าเราเราเปิดข้อมูลเนี่ยเราเปิดแบบตรงไปตรงมาแต่ว่าเราไม่มีการแบบเสนอที่คนเขาดูเขาหรือฟังเขาเข้าใจอาจารย์ปานเทพแกเล่าให้แบบละเอียดไงแกทำให้แบบคนดูเขาเข้าใจง่าย
อืม อ่าถูกต้องถูกต้องอธิบายออกมาให้คนได้เข้าใจง่ายขึ้นอืม
อืม
ใช่ โอเค ได้
เออ
จะไลฟ์กี่โมงเนี่ยจะไลฟ์จะขึ้นไลฟ์กี่โมงครับวันนี้
อ่าวันนี้ยังไม่หรอกเพราะว่าวันนี้ เพิ่งกลับมาจากทำงานนะอันนี้หกโมงเช้าละ เดี๋ยวเตรียมตัวจะนอนละเข้ามาฟังแตะนิดนึง
โอเคได้บางแจ๊ค
โอเคครับพูดต่อเดี๋ยวตั้งฟังสวัสดีทุกคนนะครับ
ได้ โอเค
เอาแต่กูด้วย
ไปแล้วบังแจ็คไปแล้วนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็อย่างที่ผมได้บอกข้อมูลไปนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับก็ยังไงก็รอดูต่อไปละกันเนาะแล้วก็ขอเอ่อยืนยันอีกครั้งละกันนะสำหรับที่คุณเบิร์ดเทคนิคนะครับหรือว่าเบิร์ดแฟนแตงโมนะครับที่บอกว่าเบิร์ดก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เรามีคนที่ยืนอยู่ข้างๆโมยืนอยู่ข้างๆผมอีกคนแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณเบิร์ดนะครับขอบคุณมากครับที่ฝากฝากกดติดตามผมด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะฝากกดติดตามผมด้วยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเป็นเป็นคิวของเสี่ยสมพงษ์นะครับทาง DSI นะครับก็จะเรียกเสี่ยสมพงษ์บุคคลที่เจอศพแตงโมเป็นคนแรกนะครับแล้วก็สี่วันที่สี่วันที่ห้าที่หกอันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับก็จะเป็นคิวของเสี่ยสมพงษ์กับเพื่อนๆของเสี่ยสมพงษ์ที่เข้าไปเจอศพแตงโมเป็น คนแรกนะครับกลุ่มแรกนะครับขอบคุณมากครับวิทย์นะครับ เบิร์ดเขาเป็นตัวเองเขาไม่ชอบให้ใครสอนเชื่อผมสิเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะได้ต้องเดี๋ยวผมจะต้องเจอเบิร์ดบ้างละนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะ ไปกินข้าวเย็นที่โมเสียลงสึกข้างในมั้ง เอาใหม่ดิ ใช่ครับใช่ครับคุณเอ่อไอแอมสุนะครับ ผมแปะซ้ายอยู่ข้างในใช่ก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆครับก็เลยนะครับ ไม่ครับเบิร์ดไม่ได้เข้าข้างคนบนเรือนะครับ ว่าไงวีทลูก เดี๋ยวอีกมาเดี๋ยวดึกๆผมมาอีกนะครับอืมเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่รัฐ สวัสดีพี่รัฐสวัสดีครับ เออจริงๆแล้วโมเป็นคริสเตียนครับโมเป็นคริสเตียนเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าโมนั้นจะต้องแต่งกับพ่อโสเนี่ย เขาก็เผานะครับ ก็ผ่านพิธีการเผาแต่แค่ไม่ได้มีสวดพระแค่นั้นเองก็แค่ ให้พระเจ้าได้ทรงนำทางแล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณของบุคคลนั้นๆส่งกลับคืนไปให้กับพระเจ้าเพื่อให้วิญญาณนั้นได้กลับไปอยู่กับพระเจ้านะครับอืมโอเค นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วรอติดตามค่ะเดี๋ยวผมจะนะครับเดี๋ยวเรารอรอเราติดตามอีกทีนึงนะครับ อ๋อนะครับเก็บเป็นกระดูกเอาใช่ครับผมตามนั้นนะวันนี้ผมไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดึกๆเราเจอกันเนาะได้ครับบ๊ายบายครับ